ผลของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจต่อผลิตภาพรวม TFP ของประเทศไทย Economic Transformation and its Effect on Productivity in Thailand แม้เศรษฐกิจไทยจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่ยังคงเผชิญกับปัญหาผลิตภาพรวมของปัจจัยการผลิต TFP ที่เติบโตในอัตราที่ต่ำ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงจากภาคเกษตรไปสู่ภาคอุตสาหกรรมและบริการ มีบทบาทสำคัญต่อผลิตภาพในระยะยาว จึงมีความจำเป็นจะต้องศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจกับการเปลี่ยนแปลงของ TFP อย่างเป็นระบบและมีหลักฐานเชิงประจักษ์ 2. วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาระดับแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของไทย 2. เพื่อวิเคราะห์ผลของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจต่อ TFP ของประเทศไทย แนวคิดของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ Economic Transformation หรือ Structural Transformation ใช้แนวคิดจากทฤษฎีโซโล Solow Growth Model และ Growth Accounting ในการประเมินค่าการเติบโตของผลิตภาพรวม TFP และใช้แนวคิดปัจจัยกำหนด TFP ในการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจและ TFP การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจหรือ Structural Transformation หมายถึง ผลิตภาพที่ต่ำกว่ารายได้ต่อคนต่ำกว่า ไปยังผลิตภาพที่สูงกว่ารายได้ต่อคนสูงกว่า ซึ่งจะทำให้ TFP ผลิตภาพรวมเพิ่มขึ้นจากการเคลื่อนย้ายทรัพยากร ดังนั้นตามกฎของ Engel's Law เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น เราจะใช้เงินกับอาหารในสัดส่วนที่น้อยลง แต่จะใช้จ่ายกับสินค้าอย่างอื่น เช่น มือถือ บ้าน ของแบรนด์เนมต่างๆ ในสัดส่วนที่มากกว่ารายจ่ายด้านอาหาร กรอบแนวคิดของปัจจัยกำหนด TFP การเติบโตของ TFP มีที่มาจากหลายปัจจัย ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี Technology Change ขนาดเศรษฐกิจที่เอื้อต่อการผลิตหรือการประหยัดขนาด Scale Economies ปัจจัยเฉพาะ เช่น น้ำท่วม ภัยแล้ง ราคาสินค้าเกษตร การเพิ่มประสิทธิภาพหรือ Efficiency Gain วิธีการศึกษา ใช้ข้อมูลทุติยภูมิรายปีระดับประเทศของประเทศไทย พ.ศ. 2533 ถึง 2562 หรือคริสตศักราช 1970 ถึง 2015 รวม 45 ปี ตัวแปรสำคัญ TFP คำนวณจากวิธี Solow Growth Accounting ซึ่ง TFP Growth วัดจากส่วนที่เหลือของ GDP Growth ที่ไม่ได้มาจากการเติบโตของแรงงานที่ดินและทุน ซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตแบบดั้งเดิม การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ET วัดจากสัดส่วนของ GDP หรือการจ้างงานในภาคเกษตร เทียบกับ GDP หรือการจ้างงานทั้งประเทศ ทั้งนี้มีวิธีการวัด ET หลายแบบ แต่ในการศึกษานี้ใช้วิธีอย่างง่ายคือวิธีนี้ ตัวแปรควบคุม R&D มูลค่าการส่งออก การลงทุนภาครัฐ สัดส่วนแรงงานภาคบริการ วิธีวิเคราะห์ข้อมูล ใช้แบบจำลองสมการถดถอย OLS และ Error Correlation Model ECM เพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ผลการศึกษา ผลของวัตถุข้อที่ 1 เพื่อศึกษาระดับแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทย กราฟนี้จะแสดงถึงสัดส่วนของ GDP ภาคเกษตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ และสัดส่วนการจ้างงานภาคเกษตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ จากภาคเกษตรสู่ภาคอุตสาหกรรมและบริการอย่างต่อเนื่อง สัดส่วนของ GDP ภาคเกษตรลดลงจาก 20% ในปี 1970 เหลือ 7% ในปี 2015 สัดส่วนการจ้างงานภาคเกษตรลดลงจาก 79% ในปี 1970 เหลือ 34% ในปี 2015 กระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ชะลอตัว แม้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานจากเกษตรสู่ภาคอื่นต่อเนื่อง แต่กระบวนการชะลอลงโดยเฉพาะในตลาดแรงงาน มีการสังเกตให้เห็นแนวโน้มสวนกลับ เมื่อแรงงานบางส่วนกลับสู่ภาคเกษตร โดยเฉพาะช่วงปี 2011 ถึง 2012 ส่วนหนึ่งจากนโยบายอุดหนุนราคาผลิตผลเกษตร ภาคบริการครองสัดส่วนการผลิตสูงสุดอย่างต่อเนื่อง แต่มีแนวโน้มชะลอการเติบโตจากปัญหาการแข่งขันต่ำ ส่งผลให้บทบาทของภาคนี้ยังเป็นกลจักรสำคัญต่อการพัฒนา ด้านการส่งออก ภาคเกษตรมีสัดส่วนลดลง ภาคอุตสาหกรรมและบริการเพิ่มขึ้น โดยในปี 2015 คิดเป็น 83% ของมูลค่าการส่งออกรวม ผลิตภาพแรงงาน Labor Productivity และผลิตภาพรวม TFP ของภาคอุตสาหกรรมสูงสุด รองลงมาคือบริการ และต่ำสุดคือเกษตรกรรม ผลของวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่อ TFP ของประเทศไทย การลดลงของสัดส่วนการผลิตการจ้างงานในภาคเกษตร Economic Transformation ET มีความสัมพันธ์ทางลบกับ TFP อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แสดงว่ามีการโยกย้ายแรงงานจากภาคเกษตรไปยังภาคอื่นที่มีผลิตภาพสูงกว่าจะช่วยเพิ่ม TFP ของประเทศ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านแรงงาน ETL มีขนาดใหญ่กว่าการเปลี่ยนแปลงด้านผลผลิต ETY สะท้อนถึงความสำคัญของนโยบายด้านตลาดแรงงาน ปัจจัยอื่นที่ส่งผลบวกต่อ TFP ได้แก่ การลงทุนใน R&D โดยเฉพาะในภาคเกษตร การเปิดเสรีทางการค้า TO การศึกษา EDU และการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI อย่างไรก็ตาม TFP ของภาคเกษตรยังมีแนวโน้มลดลง ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการเพิ่มผลิตภาพโดยรวม หากไม่มีการปรับปรุงนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอย่างจริงจังในภาคนี้ สรุปและข้อเสนอแนะ ผลการศึกษายืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยในช่วงปี 1970 ถึง 2015 โดยเฉพาะการลดลงของสัดส่วนภาคเกษตร ทั้งในด้านผลผลิตและการจ้างงาน มีส่วนสำคัญต่อการเพิ่มผลิตภาพรวมของปัจจัยการผลิต TFP ของประเทศ โดยการโยกย้ายแรงงานจากภาคเกษตรไปยังภาคอุตสาหกรรมและบริการ ซึ่งมีผลิตภาพแรงงานสูงกว่า เป็นกลไกสำคัญที่สร้างผลผลิตรวมให้เพิ่มขึ้นในระยะยาว อย่างไรก็ตาม แม้เกษตรจะมีสัดส่วน GDP เพียง 7% แต่ยังคงมีแรงงานถึง 34% ของประเทศอยู่ในภาคนี้ สะท้อนว่า TFP โดยรวมยังสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก หากสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของแรงงานภาคเกษตร หรือส่งเสริมแรงงานให้ทำกิจกรรมที่มีผลิตภาพสูงกว่าที่เคยทำอยู่ โดยเฉพาะผ่านการยกระดับของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ไม่ใช่เพิ่มปริมาณแรงงาน ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ได้แก่ เพิ่มผลิตภาพภาคเกษตร ผ่านการลงทุนใน R&D โครงสร้างพื้นฐาน และการส่งเสริมนวัตกรรม แทนการพึ่งพาแรงงานทักษะต่ำ หลีกเลี่ยงนโยบายบิดเบือนราคาหรือมาตรการที่ล่อแรงงานกลับสู่ภาคเกษตร ซึ่งจะขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ การส่งเสริมให้แรงงานรุ่นใหม่เข้าสู่ภาคเกษตรไม่ควรมุ่งเพิ่มจำนวนแรงงาน แต่ควรมุ่งเน้นการเพิ่มทักษะ เทคโนโลยี และการผลิตที่มีมูลค่าเพิ่มสูง ส่งเสริมการลงทุนใน R&D การเปิดเสรีทางการค้า และการศึกษาขั้นต่ำพื้นฐาน โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีศักยภาพต่ำ เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของประเทศ นอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจควรดำเนินไปพร้อมกับการออกแบบนโยบายเพื่อรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ซึ่งเป็นข้อท้าทายสำคัญต่อการรักษาผลิตภาพในอนาคต